ผมร่วง ผมบาง ศีรษะล้าน รู้สึกว่าจะหมดความมั่นใจดูไม่หล่อครับ
ผมบางค่ะ ผมร่วงอะค่ะ ก็ขาดความมั่นใจค่ะ ก็กลัวหัวล้านนะคะ
ปัญหาที่กลัวที่สุดก็คงจะเป็นโรคหนังศีรษะล้านนะครับ
ผมร่วงครับ เพราะว่าเคยไว้ผมยาวแล้วผมร่วงเลยต้องตัดผมสั้นเลย
ก็ปัญหาที่เจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผมแห้งอะฮะเพราะทำสีผมบ่อยมาก
ค่ะก็เป็นปัญหาผมบางค่ะ ผมบางก็คือว่าเวลาถ้าสมมติว่าทำทรงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยมั่นใจค่ะเพราะว่าเวลาทำทรงอะไรมันก็จะเห็นว่าผมเราบางแล้วออกมาไม่สวยอะค่ะ
คุณผู้ชมคะปัญหาส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้นะคะที่เป็นปัญหาใหญ่เลยของคุณผู้ชายหลายๆคนก็คือปัญหาศีรษะล้านบ้างผมร่วงบ้างอันนี้นะคะเป็นปัญหาที่ คุณผู้ชมสามารถแก้ได้ง่ายๆค่ะแต่ก็ใช่ว่าคุณผู้หญิงหลายๆท่านนะคะจะไม่มีปัญหาเหล่านี้เพราะว่าปัญหาเหล่านี้นะคะสามารถเกิดได้กับทุกเพศทุกวัยจริงๆและยิ่งบุคคลที่มีอายุมากขึ้นเนี่ยนะคะจะทำให้ ผมหลุดร่วงง่ายวันนี้นะคะปัญหาเหล่านี้จะแก้ได้ง่ายมากค่ะเพียงแค่คุณพบกับบุคคลคนนี้นะคะคุณพรพันธ์พรหมวังผู้บริหารผลิตภัณฑ์แคทเธอรีนค่ะสวัสดีค่ะพี่ตุ๊ก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สาเหตุนะคะพี่ตุ๊กรถอยากรู้มากเลยว่าสาเหตุในทุกวันนี้ที่ทำให้คนเราเนี่ยผมร่วง
ค่ะ ค่ะ
หลุดง่าย
ค่ะ
หัวล้านเกิดจากอะไรบ้างคะพี่
เกิดจากอะไรค่ะ จริงๆปัญหาผมร่วงเนี่ยนะคะ ก็เกิดมาจากหลายสาเหตุ
ค่ะ
ซึ่งอันดับแรกเลยนะคะ เกิดจากกรรมพันธุ์
อือฮึ
สาเหตุนี้ก็มาจากการที่มีฮอร์โมนเพศชายมากกว่าปกติ
อืม
หรือเทสโทสเตอโรนเนี่ยนะคะซึ่งมีมาก
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยเพราะว่าเอนไซม์ 5 อัลฟารีดักเตสเนี่ยจะไปทำปฏิกิริยากับฮอร์โมนเพศชายนะคะ
อืม
ก็ เอนไซม์ตัวนี้จะพบมากในต่อมลูกหมาก ในพวกผิวหนังที่หนังศีรษะหรือที่รากผมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยจะถูกผลิตจากต่อมอัณฑะ ต่อมหมวกไตนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเข้าสู่กระแสเลือด ไหลเวียนไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกาย
ค่ะ
เมื่อฮอร์โมนนี้มาเจอกับเอนไซม์ 5 อัลฟารีดักเตสนะคะ จะเกิดสารไดไฮโดรเทสโทสเตอโรน หรือที่เราเรียกว่า
อืม
DHT นะคะเจ้าตัว DHT นี่แหละที่มันจะไป จับกันกับเซลล์สร้างผม
อ
แล้วก็ออืกฤทธิ์นะคะ
ม
ยับยั้งกระบวนการสร้างเส้นผม
ค่ะ
ทำให้เส้นผมที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยอ่อนแอ
อืม
แล้วก็เส้นหรือไม่ก็เส้นผมฝ่อนะคะ แล้วก็หลุดร่วงลงจนในที่สุดก็จะเกิดภาวะผมบางหรือหัวล้านใช่
อืม เหมือนคนที่เป็นรากผมไม่แข็งแรงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ อันที่สองนะคะก็เกิดจากการที่เส้นผมของเราเนี่ยใช้ได้รับสารเคมีมากเกินไปก็คือ
อืม
บางคนไปทำสีผม
กัดผมโกรกผม
กัดผมดก
อ
ใช่ค่ะดัดผม
ืม
ซึ่งก็จะทำให้รากผมอ่อนแอสุดท้ายผมก็ค่อยๆร่วงแล้วก็
ค่ะ
หลุดหายไปผมบางนะคะ
ค่ะ
อันที่3ก็เกิดจากการที่เรารับประทานอาหารไม่เพียงพอ ไม่ครบถ้วนขาดสารอาหารที่จะไปบำรุงเส้นผมนะคะ
ไม่ครบห้าหมู่ อือฮึ ค่ะ
ก็บางคนเนี่ย ไม่เพียงพอนานๆเข้าเนี่ยบางค่อยๆร่วง
ค่อยๆร่วงใช่ไหมคะ
โดยเฉพาะเวลาที่เราอาบน้ำจะเห็นว่าหลุดเป็นกระจุกใช่ค่ะ
อ่าใช่ใช่ค่ะใช่
แล้วก็เกิดจากพวกมลภาวะสิ่งแวดล้อมนะคะ พวกควันพิษต่างๆ
อืม
จากท่อไอเสียรถยนต์ซึ่งทำปฏิกิริยากับพวกน้ำฝนซึ่งมีลักษณะเป็นกรดเนี่ย
อ่าใช่ค่ะ
ก็ทำให้ผมเราร่วงและบางลง
ค่ะ
หรือเกิดจากโรคบางชนิดค่ะ พวกไทฟอยด์พวกมะเร็งนะคะ
อืม
ซึ่งพวกนี้เขาฉายรังสีก็มีผลกับเส้นผมนะคะ
อันนี้เราทราบกันอยู่แล้วใช่ค่ะ
ผู้ป่วยที่รักษาด้วยวิธีการฉายรังสีนี่สังเกตว่าใช้ท้ายแล้วผมเขาก็จะไม่เหลือเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญในวัยหนุ่มสาวคนวัยทำงานนะคะก็จะมีความเครียด
ค่ะ
ซึ่งความเครียดนี่จะทำให้ระบบการไหลเวียนของโลหิต ผิดปกติ
อือฮึ
นะคะทำให้เลือดไปเลี้ยงรากผมไม่เพียงพอก็ทำให้ผมร่วงได้นะคะ
ค่ะ
การที่จะแก้เนี่ยต้องดูที่สาเหตุนั่นคือประเด็นหลัก
อือฮึ
ใครที่มาจากกรรมพันธุ์ใครไม่ใช่มาจากสารเคมีก็ต้อง
ค่ะ
ลดสารเคมีให้น้อยลงนะคะ
อ
แล้วก็
ื ม
ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเข้ามาช่วยเสริม หรือก็เร่งให้ผมยาวขึ้นมาทดแทนผมที่ขาดหลุดร่วงไปได้เร็วขึ้น
คุณสมบัติเด่นอะไรอีกไหมคะที่ทำให้เราต้องเลือกผลิตภัณฑ์ของแคทเธอรีน
ค่ะ ที่เราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์แคทเธอรีนคือผ่านการคัดสรรแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติจริงๆ
ค่ะ
สารสกัดที่ได้เนี่ยก็จะทำให้ เร่งผมใหม่ได้เร็วขึ้น รากผมแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ แทนที่จะรอช่วงผม เกิดขึ้นตามสภาพ แต่จะผลิตภัณฑ์ของเรามันจะเป็นสูตรเข้มข้นที่ช่วยทำให้เส้นผมเนี่ยแข็งแรงเร็วขึ้นนะคะแล้วก็เส้นผมที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยจะมีเหมือนกับตะขอยึดติด
ค่ะ ค่ะ
กับเซลล์
อืม
ทำให้ หลุดได้ยากขึ้น
ค่ะพี่ตุ๊กรถอยากให้พี่ตุ๊กย้ำอีกสักทีหนึ่งค่ะถึงจุดเด่นของผลิตภัณฑ์จากแคทเธอรีนค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ Extra Anti Hair Loss ของแคทเธอรีนเนี่ยนะคะ ก็คือว่ามีจุดเด่นสำคัญสำคัญเลย 3 ส่วนเลยนะคะ
ค่ะ
ส่วนแรกเนี่ยมันครอบคลุมตอบโจทย์ทุกปัญหาของผมร่วงได้นะคะ
ค่ะ
ทั้งในเรื่องของกรรมพันธุ์ที่มีสาเหตุสำคัญที่ทำให้เราผมร่วงเลยนะคะเพราะว่าเราเลือกสารสกัดจากใบมะกอก
ค่ะ
และสารสกัดจากดอกสน ที่ช่วยยับยั้งสาร 5 อัลฟารีดักเตสเนี่ยนะคะที่จะไปทำปฏิกิริยากับฮอร์โมนเพศชายนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะทำให้เกิด DHT ซึ่งเจ้าตัวนี้แหละที่จะเป็นตัวยับยั้งการสร้างเซลล์เส้นผมนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า มันจะไปทำให้รากผมฝ่อ แล้วก็สุดท้ายก็หลุดร่วงและก็ผมบางลงนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้ส่วนประกอบของเราเนี่ยที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือเราไม่ได้ใส่สารไมนอกซิดิล
อ
เพราะว่าไมนอกซิดิลเนี่ยถ้าสะสมในร่างกายมากๆเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพทางเพศของเพศ
ืม ซึ่งเจ้าสารตัวนี้มันจะอยู่ในแชมพูทั่วๆไปใช่ไหมคะ
ชายลดลง ส่วนใหญ่บางยี่ห้อจะมีก็จะมีนะคะ
ส่วนใหญ่ ค่ะ
จุดเด่นของเราข้อที่2ก็คือว่าเราช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตนะคะเคยได้ยินไหมล่ะคะว่า
อื ม
บางคนบอกทานโสมแล้วเราจะรู้สึกว่าร้อนเพราะว่ามันกระตุ้น
อืมแบบเลือดสูบฉีด
ใช่ใช่ค่ะก็คือในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีส่วนผสมของโสมนะคะ
ค่ะ
สารสกัดจากโสมนี่นะคะได้รับการยอมรับจากทั่วโลกเลยในเรื่องของประสิทธิภาพในการกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตนะคะ
ค่ะ
ดังนั้น คุณสมบัติของโสมเนี่ยก็ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตเมื่อไหลเวียนดีขึ้นก็จะนำพาสารอาหารต่างๆเนี่ยเข้าไป สู่ร่างกายได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญข้อที่3ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยช่วยฟื้นฟูแล้วก็สร้างเซลล์รากผมนะคะให้กลับมาแข็งแรงนะคะช่วยเพิ่มความหนาของเส้นผมบนหนังศีรษะแล้วก็สารอาหารต่างๆรวมทั้งแร่ธาตุนะคะเช่นวิตามิน
ค่ะ ค่ะ อืม
S หรือกรดอะมิโนเนี่ยหรือซิลิคอนเนี่ยเป็นจำเป็นต่อเส้นผมมาก
อืม ค่ะ
ทำให้รากผมแข็งแรงนะคะมันมีตัวสร้างเกราะยึดเหนี่ยวเส้นผมไม่ให้หลุดร่วงง่ายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วคิดว่า 1-3 เดือนแรกเนี่ยเห็นผลค่ะหลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยผมจะหยุดร่วงสังเกตได้ภายใน2สัปดาห์
เห็นผลเลยทันที โอ้โห
นะคะ ผมยาวแล้วเร็วขึ้นภายใน 3-4 สัปดาห์นะคะแล้วก็ผมเริ่มงอกขึ้นมาใหม่
ค่ะ
ค่ะภายใน 1-3 เดือน
โอ้โห
ขึ้นอยู่กับลักษณะวงจรชีวิตของคนของเส้นผมด้วยนะคะแล้วก็ผมเนี่ยจะแข็งแรงขึ้นสังเกตได้เลยภายใน1เดือนผมขึ้นเป็นตอ
อือฮึ เร็วมากนะคะพูดถึง
ดำๆใช่ใช่แล้วก็ผมจะดูหนาดกดำภายใน 1-3 เดือนนี่คือจากที่เราได้ทดลองนะคะ
โอ้โห คุณผู้ชมคะผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ พูดถึงว่าอะไรที่มันตอบโจทย์ครอบคลุมแบบเนี้ยมันหายากนะคะคุณผู้ชมยังไงนะคะรายการของเราก็ต้องมีสิทธิพิเศษดีๆยังไงอย่าลืมติดตามท้ายรายการนะคะวันนี้นะคะพี่ตุ๊กรถอยากให้พี่ตุ๊กฝากถึงใครก็แล้วแต่ที่มีสุขภาพผมไม่ดีสุขภาพผมแย่ยังไงพี่ตุ๊กฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ค่ะช่วงนี้ก็อยากจะฝากให้กับท่านที่มีผมอยู่แล้วนะคะ
<laughs>
ก็รักษาเส้นผมด้วยการหลีกเลี่ยง สารเคมีที่จะไปทำลายเส้นผมนะคะไม่ว่าคุณจะโกรกดัดหรือย้อมก็อย่าบ่อยจนเกินไปควรปล่อยโอกาสให้เส้นผมได้มีโอกาสหายใจนะคะแล้วก็รับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะสามารถนำไป
ต่างๆ ค่ะ ค่ะ
หล่อเลี้ยงถึงเส้นผมนะคะ
อืม
มีโอกาสก็ใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมหรือให้อาหารผม
ค่ะ
ที่ ไม่มีสาร
สารเคมี
เคมีใช่ไม่ให้สะสมแล้วก็หลีกเลี่ยงพวกมลพิษต่างๆที่อาจจะเป็นทำให้ผมร่วงใช่
ค่ะ ค่ะ อันนี้อาจจะหลบเลี่ยงยากหน่อย
ในวัยของคนทำงานนะคะวัยหนุ่มสาวอย่างเราก็พักผ่อนให้เพียงพออย่าเครียดมากเกินไปเพราะว่าถ้าเครียดมาก
<laughs> ค่ะ
เลือดใช่ผมร่วงแล้วก็สุดท้ายจะหัวล้าน
ผมร่วง <laughs> ค่ะ
ไม่มีเสน่ห์กันเพราะว่าการมีผมใช่ช่วยเสริมบุคลิกลักษณะของเราให้ดูดีตลอดได้
เนอะเสียบุคลิก ค่ะ โอ้โหวันนี้นะคะข้อมูลครบถ้วนจริงๆค่ะคุณผู้ชมแล้ววันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณพี่ตุ๊กมากๆเลยค่ะที่สละเวลามานั่งคุยกับเรานะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
สนับสนุนโดย Extra Anti Hair Loss Shampoo และ Serum สนใจสอบถามรายละเอียดโทร 027494305-7 หรือสายด่วนฮอตไลน์ 0863105576 และ www.catherinethai.com